สวัสดีครับ การเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องฟริตซ์ ฮาร์มันน์ครับฆาตกรต่อเนื่องชาวเยอรมัน ฉายาเนี่ยสุดๆเลย แวมไพร์แห่งฮันโนเวอร์ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันน่าสะพรึงจริง
ใช่ค่ะ แค่ฉายาก็น่ากลัวแล้วนะคะ แล้วที่เรียกว่าแวมไพร์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เปรียบเลยนะคะ แต่มาจากวิธีฆ่าของเขาเลย คือเขาจะกัดที่คอเหยื่อค่ะ โดยเฉพาะแถวลูกกระเดือกเลย มันโหดมากสำหรับยุคนั้น
ๆ อืมหืม กัดคอเลยนะครับเนี่ย น่ากลัวจริง ๆ ย้อนไปดูตอนเด็กๆหน่อย ชีวิตเขาก็ดูมีปมเหมือนกันนะครับ ข้อมูลบอกว่ากับพ่อนี่ตึงเครียดกันมาก พ่อไม่ยอมรับเขาถึงขั้นจะส่งเขาไปบำบัดจิตเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนพ่อไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เขาก็เลยอาจจะไปผูกพันกับแม่แล้วก็พี่สาวมากกว่า มันก็มีสัญญาณแปลกๆเหมือนกันนะคะ อย่างเรื่องที่ว่าเขาชอบเล่นมัดพี่สาวตัวเอง
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องชีวิตสองหน้าของเขาล่ะครับ ที่ว่าเป็นอาชญากรแต่ก็เป็นสายให้ตำรวจด้วย
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็มีคดีติดตัวล่วงละเมิดทางเพศ ลักขโมย แต่อีกด้านหนึ่งเขากลับสร้างภาพให้คนเชื่อถือได้ จนตำรวจฮันโนเวอร์ไว้ใจให้เป็นผู้ให้ข้อมูลหรือที่เรียกว่าสายนั่นแหละค่ะ
โอ้โห เป็นสายตำรวจ
ใช่ค่ะ ซึ่งสถานะตรงนี้กลายเป็นเกราะกำบังให้เขาอย่างดีเลย ใช้ปกปิดอาชญากรรมที่ร้ายแรงกว่าได้แบบ ไม่น่าเชื่อ
เหลือเชื่อเลยครับที่ระบบตอนนั้นมันมีช่องว่างขนาดนี้ แล้วเหยื่อของเขาล่ะครับ ส่วนใหญ่เป็นใคร ทราบว่าจำนวนเยอะมาก
เป้าหมายหลักๆ เลยคือเด็กหนุ่มชายหนุ่มค่ะ อายุประมาณ11 ขวบไปจนถึงราวๆ 22 ปี ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเปราะบางอยู่แล้ว แบบเด็กหนีออกจากบ้าน คนไร้บ้านที่ชอบไปรวมตัวกันแถวสถานีรถไฟกลางฮันโนเวอร์นะคะ
อ๋อ คือไปหาเหยื่อแถวสถานีรถไฟนี่เอง
ใช่ค่ะ เขาใช้ตรงนั้นเป็นเหมือนแหล่งเลย พอเจอเป้าหมายก็จะล่อลวงในที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง
แล้วพอไปถึงห้องก็
ก็ลงมือค่ะ ทำร้ายร่างกาย ล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ฆ่า ด้วยการกัดที่คอนั่นแหละค่ะ หรือบางทีก็บีบคอจนตาย แล้วจากนั้นก็เป็นเรื่องของการอำพรางศพที่สยองไม่แพ้กัน
การอำพรางศพนี่ก็โหดมากใช่ไหมครับ
โหดมากค่ะ เขาจะชำแหละศพอย่างเป็นระบบเลย แล้วก็เอาชิ้นส่วนไปทิ้งตามที่ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็คือทิ้งลงแม่น้ำไลเนอร์ หรือตามจุดทิ้งขยะ ทำแบบนี้ซ้ำๆกับเหยื่อแต่ละราย
มีประมาณกี่รายนะครับ
ที่ยืนยันได้ก็ราวๆ 24-27 รายค่ะ ในช่วงปี 1918 ถึง 1924 คือหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ไม่นาน มันเป็นช่วงที่สังคมเยอรมันก็วุ่นวายด้วย บางช่วงนี่เขาว่ากันว่าก่อเหตุถี่ถึงเดือนละ2ครั้งเลยนะคะ
เดือนละ2 ครั้ง หลายปีด้วย มันน่ากลัวมากที่เรื่องแบบนี้มันเกิดต่อเนื่องได้นานขนาดนั้น แล้วเขาโดนจับได้ยังไงครับ สุดท้าย
เรื่องมาแดงตอนปี 1924 ค่ะ ตอนนั้นมีการขุดลอกแม่น้ำไลเนอร์ แล้วคนงานไปเจอกะโหลกกับกระดูกคนเขาเยอะมากด้วย
เจอในแม่น้ำเลย
ใช่ค่ะพอเจอแบบนั้นตำรวจก็เริ่มสืบสวนครั้งใหญ่เลย แล้วจังหวะมันพอดีกับที่มีคนแจ้งเหตุว่าฮามันเนี่ยไปมีเรื่องทะเลาะรุนแรงกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่สถานีรถไฟพอดี ตำรวจก็เลยเข้าคุมตัว
อ๋อ จังหวะมันได้พอดี แล้วพอไปค้นห้องพัก
ค่ะ พอค้นห้องก็เจอหลักฐานเพียบเลย ทั้งคราบเลือด เสื้อผ้าของเหยื่อ คือมันชัดเจนมาก สุดท้ายพอโดนสอบสวนหนักๆเข้า แค่ 8 วัน เขาก็รับสารภาพค่ะ
เขาสารภาพว่ายังไงบ้างครับ อ้างว่าควบคุมตัวเองไม่ได้หรอ
ทำนองนั้นค่ะ อ้างว่าเหมือนมีอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ศาลก็ไม่เชื่อนะคะ ตัดสินว่าเขามีความผิดจริง แล้วก็โดนตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยตินในปี 1925
แล้วคนรักของเขาฮันส์กรันล่ะครับ มีส่วนรู้เห็นด้วยไหม
ฮันส์กรันนี่ก็เป็นอีกประเด็นที่ซับซ้อนค่ะ เขาอยู่กับฮามันก็มีคนสงสัย มีพยานบอกว่าเคยเห็นกรันในสถานการณ์แปลกๆ แต่หลักฐานตรงๆ ที่จะมัดตัวว่าเขาร่วมลงมือด้วยเนี่ย มันไม่พอ
เอาเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีจดหมายที่อ้างว่าเป็นของฮามัน เขียนมายืนยันว่าเขาทำคนเดียว กรันก็เลยรอดโทษประหารไป แต่ชีวิตหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีใครรู้แน่ชัดค่ะ
ถึงฮามันจะตายไปนานมากแล้ว แต่เรื่องของเขานี่ก็ยังถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ
ไม่หายไปเลยค่ะ สมองเขานี่ถูกเก็บไว้ศึกษาต้องเกือบ 90 ปีแน่คะ เพิ่งจะเผาไปเมื่อปี 2014 นี่เอง แล้วเรื่องของเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หนังเยอรมันดัง ๆ เรื่อง M แล้วก็มีเพลงมีอะไรอีกเยอะ
มีเรื่องท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้านมืดด้วยใช่ไหมครับที่ฮันโนเวอร์
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่า Dark Tourism นั่นแหละค่ะ ก็มีการไปดูสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคดี กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เมืองไปแล้วเหมือนกัน
มันการที่เรื่องร้ายๆแบบนี้ยังถูกเล่าถูกเอาไปทำหนังทำเพลง หรือเป็นจุดท่องเที่ยว มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเรากับเรื่องอาชญากรรมรุนแรงพวกนี้ไหมครับ
ท้อนว่าเราพยายามทำความเข้าใจความชั่วร้าย หรืออาจจะเป็นความหลงใหลในด้านมืดของมนุษย์ หรืออาจจะแค่เป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ แต่ก็นะคะมันก็มีความซับซ้อนเรื่องศีลธรรมอยู่เหมือนกัน
หรือบางทีบทเรียนสำคัญจากคดีนี้อาจจะเป็นเรื่องหน้ากากก็ได้นะครับ การที่คนร้ายอย่างฮามานซ่อนตัวตนได้เนียนขนาดนั้น หลอกแม้กระทั่งตำรวจได้ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เออ เรารู้จักคนที่อยู่รอบๆตัวเราดีพอแล้วหรือยัง จริง ๆ แล้วเบื้องลึกเขาเป็นยังไงกันแน่